ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากเลยที่สละเวลาอันมีค่ามากันอีกนะคะ ค่ะ เอ่อแล้วก็จริงๆแล้วว่าเรื่องเรื่องราวของแย้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วแย้ไม่อยากจะมาป่าวประกาศ หรืออะไรให้กับสังคมได้รับรู้เลย แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ในเน็ตอ่ะคือแย้เป็นคนที่นึกถึงความคิดเห็นของคน นึกถึงคนทั่วไปว่าเขามองเรายังไง เราแล้วเราอ่านแล้วเรารู้สึกสะเทือนใจว่า จริงๆมันเป็นเรื่องเรื่องคนสองคนน่ะแต่สุดท้ายสุดท้ายมันสุดท้ายพอคนเริ่มรู้อ่ะจริงๆตั้งแต่เลิกกับคุณหมอมาเนี่ย แย้ไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเลยทั้งสิ้น นะคะแล้วก็ ไม่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย แล้วก็ไม่อยากจะพูดด้วยอยากจะเก็บไว้เป็นความลับเฉยๆ เพราะมันก็มันก็เสียหายกับแย้มากแล้วอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่กระแสมันแรงมากในโลกโซเชียลมันทำให้เรา มันไม่ได้กระทบแค่ตัวแย้คนเดียวมันไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติวงตระกูลของแย้ด้วยดังนั้นแย้ก็เลยต้อง รบกวนขอให้พี่ๆได้ มีโอกาสได้ฟังคำชี้แจงของแย้บ้างค่ะ
สิ่งที่อยากจะออกมาชี้แจง
เอ่อจริงๆจริงๆเรื่องชี้แจง จริงๆอยากให้พี่ๆได้ได้ลองตั้งคำถามแย้มามากกว่าค่ะแย้ก็ไม่รู้จะลำดับยังไงดีนะคะ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ สาเหตุที่จะต้องทำให้เราเลิกกันนะครับ
สาเหตุที่เลิกกันเพราะอะไรคะ
ค่ะ สาเหตุที่เลิกกันนะคะก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน
เก้าเก้าปีที่ผ่านมานี่เราไม่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเลยเหรอฮะแย้
ค่ะ เก้าปีที่ผ่านมาแย้เรียนรู้กับเขามาตลอดแต่แย้ยอมรับว่าแย้เนี่ย ค่อนข้างจะปรับค่อนข้างจะเปลี่ยนตัวเองค่อนข้างเยอะตั้งแต่เริ่มต้นเนื่องจากว่าแย้รักเขามากตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เป็นแฟนกันใหม่ๆแย้ก็รักเขามาก แล้วแย้ก็ยังเด็กทำให้แย้เนี่ยเชื่อฟังเขาทุกอย่างเคารพเขาทุกอย่างสิ่งที่เขาสั่งสิ่งที่เขาสอนทุกอย่าง แย้ทำตามหมด จนกระทั่งบางทีเนี่ยเราก็จริงๆแย้ไม่ได้เป็นคนที่จะเชื่อฟังใครขนาดนั้นแย้ยอมรับว่าตอนเด็กๆเนี่ยสมัยที่แย้มี puppy love แย้ก็จะเป็นฝ่ายที่แบบเหมือนเป็นผู้นำคอยสั่งแฟนให้ทำนู่นทำนี่อันนี้ก็ยอมรับว่าแย้ก็เปลี่ยนตัวเองมากเปลี่ยนแบบจากคนที่ ลุกขึ้นมาชี้นิ้วสั่งก็กลายเป็นคนที่เป็นเหมือนนอบน้อมแล้วก็เชื่อฟังเขาทุกอย่างก็ด้วยแน่นอนว่าด้วยวุฒิภาวะด้วยอายุอะไรต่างๆเราก็ต้องเคารพและเชื่อฟังเขา ค่ะแล้วแย้ก็คิดว่าการที่แย้เปลี่ยนตัวเองเนี่ยแย้ก็แย้ก็เปลี่ยนและแน่นอนว่าชีวิตคู่และการเปลี่ยนตัวเองมันต้องมีความแบบ ความอดทนอยู่แล้วแล้วแย้ก็คิดว่าแน่นอนแย้รักเขาแย้ทำแบบนี้พอแย้รักเขาแย้อยากให้เขามีความความสุขแล้วแย้ก็เปลี่ยนตัวเองเพราะแย้อยากให้เขามีความสุข แล้วแย้คิดว่าความรักแย้ มันจะทำให้มันจะทำให้อุปสรรคอย่างเงี้ยสิ่งที่เรากำลังอดทนสิ่งที่เราไม่ได้เป็นตัวเองเนี่ยมันมันก้าวผ่านไปได้ แต่แต่สุดท้ายเนี่ย มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเราก็ต้องถอยออกมาเพราะว่านอกเหนือจากสิ่งที่แย้สะสมมานานตรงเนี้ยค่ะแย้ก็มันมีมันก็มีจุดแตกหักด้วยที่ทำให้แย้ เลิกกับเขา
จุดแตกหักนี่พอ
เป็นเพราะว่าเราชอบ
จุดแตกหัก
จะบอกได้
ปาร์ตี้
ของเรามัน
ไหมฮะ
ป่ะคะ
คืออะไรครับ
เป็นเพราะเราชอบปาร์ตี้แบบว่าชอบแบบว่าชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาบอกว่าเขาอยากให้เราสังสรรค์ลดลง
ถ้าอย่างนั้นเอาเอาเรื่องสังสรรค์ก่อนเพราะว่าประเด็นเรื่องสังสรรค์ตอนนี้แย้ถูกทุกคนทุกคนเลยจะมองว่าแย้เป็นผู้หญิงปาร์ตี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยการปาร์ตี้ของแย้มันไม่ใช่ แย้มีเคอร์ฟิวซึ่งเป็นสิ่งที่คุณหมอสั่งสอนมาตลอดแล้วก็เป็นเป็นกฎเป็นกฎอยู่แล้วว่าแย้ต้องกลับบ้านสี่ทุ่มครึ่งและแย้ปฏิบัติมาตลอดทุกคนจะรู้เพื่อนแย้ทุกคนก็จะเห็นว่าสี่ทุ่มครึ่งปุ๊บแย้ก็กลับบ้านแล้วแต่ถ้าแย้จะอยู่เลยสี่ทุ่มครึ่งก็คือคุณหมอจะมาอยู่กับแย้ด้วยตลอดถ้าวันไหนแย้อยู่ถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้คุณหมอก็จะมาด้วยตลอดนะคะก็เป็นสิ่งที่แย้เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติมาตลอดในเรื่องของปาร์ตี้นะคะแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องปาร์ตี้ถ้าได้มีโอกาสย้อนกลับไปดู ไอ จี แย้แย้เนี่ยเป็นหุ้นส่วนของร้านอาหารซึ่งแน่นอนว่าแย้ทำธุรกิจเนี่ยแย้ทำธุรกิจหลายอย่างทั้งเครื่องสำอางทั้งบริษัทโฆษณาแล้วก็ทำร้านอาหารทำร้านขนมด้วยนะคะด้วยที่ธุรกิจเราเยอะเราไม่สามารถจะอยู่บ้านได้ยังไงเราก็ต้องออกมาข้างนอกและสมัยนี้คนที่ทำงานด้านเอเจนซี่ พี อาร์ โฆษณาก็จะทราบดีว่าการประชุมกลางวันเนี่ยมันน้อยส่วนใหญ่สมัยนี้ก็จะเริ่มต้นประชุม สองสาม ทุ่มดังนั้นมันก็เราก็เลยต้องโอเคเราก็ต้องเอาใจคุณลูกค้าเป็นหลักว่าถ้าสะดวกเวลานี้ได้แล้วกลางวันเนี่ยก็ค่อนข้างงานเยอะอยู่แล้วดังนั้นการประชุมมันก็จะเกิดขึ้นสองทุ่มสามทุ่มอะไรประมาณนั้นแต่แย้ก็ไม่เคยกลับหลังสี่ทุ่มครึ่งนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่แย้เชื่อฟังคุณหมอมาตลอดและแย้ก็จนทุกวันนี้วันที่ ไม่มีคุณหมอแล้วแย้ก็ยังก็ยังก็ยังเชื่อฟังเขาเชื่อฟังในคำสั่งสอนที่เขาเคยปูทางไว้ให้กับแย้ค่ะ
เหมือนล่าสุดคุณหมอจะบอกว่าแย้ใจร้อนไปเอง กับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แย้ยอมรับว่าแย้ใจร้อนแย้ใจร้อนจริงเพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานแล้วก็ขอย้อนกลับไปที่จุดแตกหัก คือปกติแย้กลับบ้านสี่ทุ่มครึ่งแล้ววันนั้นแย้ก็ไปทานข้าวกับเพื่อนที่ร้านหนึ่งแถวทองหล่อนะคะแล้วเพื่อนๆก็อ่ะไปจะไปเที่ยวต่อไหมแย้ก็รู้สึกก็อยากไปต่ออยากไปต่อเพราะว่าก็ไม่ได้เที่ยวมานานแล้วนะคะก็เลยโทรหาคุณหมอเพื่อที่จะบอกคุณหมอว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปต่อนะ อ่าจะตามมาด้วยไหมอยากให้ตามมาแต่คุณหมอก็ไม่ได้รับสายเลยค่ะไม่ได้รับสายตั้งแต่ประมาณช่วงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มถึงประมาณเที่ยงคืนคุณหมอไม่รับสายเลยแล้วแย้ก็พยายามติดต่อเขาตลอดก็ติดต่อไม่ได้แย้ก็ให้เพื่อนพยายามช่วยกันโทรเพราะว่าเพื่อนๆก็อยากให้เราไปต่อ ก็โทรก็โทรไม่ติดเลยแย้ก็เลยทิ้งไลน์ไว้ว่าถ้างั้นเดี๋ยวแย้แย้จะไปเที่ยวนะยังไงตัวเองตามมานะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะตามมาอยู่แล้วอ่า ก็เลยไปไปเสร็จปุ๊บคุณหมอติดต่อกลับมาตอนเที่ยงคืน แย้ก็รับสายแล้วก็เขาก็ถามว่าอยู่ที่ไหนแย้ก็อ๋ออยู่ที่นี่ค่ะกำลังกำลังเที่ยวอยู่ แล้วเขาก็ว่าแย้เขาก็ว่าแย้ว่าทำไมทำไมไม่กลับบ้านแต่งงานแล้วทำไมยังเที่ยวอยู่ทำไมถึงสัมมาเลเทเมาจะไม่ปาร์ตี้สักวันได้ไหมหรืออะไรพวกนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณหมอพูดมา แล้วแย้ก็ถามว่าอ่าแล้วคือจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยคือเขาอะพยายามที่จะชวนตัวเองแล้วอันนี้แย้ก็ยอมรับค่ะว่าแย้ก็อยากไปจริงๆเพราะว่าไม่ได้เที่ยวมานานนะคะ ก็ชวนชวนแล้วในไลน์โทรไปก็ไม่รับตั้ง สามสี่ ชั่วโมงหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็ไม่ได้ตอบคำถามตรงนี้นะคะแต่แย้ก็เลยแย้ก็โอเคถ้าไม่ตอบเราก็รับฟังคำที่เขาว่าเรามาก่อน จะได้ใจเย็นแย้ก็ฟังแล้วแย้ก็ได้แต่ค่ะโอเคค่ะจนกระทั่งแย้กลับถึงบ้าน พอแย้กลับกลับถึงบ้านปุ๊บก็เหมือนเดิมเขาก็ว่าเราเหมือนเดิมแต่อันนี้ก็คือเจอตัวแล้วเขาก็ว่าประโยคเดิมเหมือนเดิมเป็นแพทเทิร์นมาเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่อึดอัดมากแย้ก็นึกไปถึงว่าสิ่งที่แย้ สะสมมานานทั้งเรื่องการเปลี่ยนตัวเองนู่นนี่ แย้ก็เลย แย้ก็เลยรู้สึกมันมันไม่ไหวแล้วอะณจุดณจุดนั้นแย้ก็เลย ถอดแหวนถอดแหวนแต่งงาน แล้วก็วางไว้ที่เขาวางไว้ที่หน้าเขา แล้วแย้ก็ไปเก็บของบางส่วนสำคัญที่แย้เก็บออกมาได้แล้วก่อนที่แย้จะออกจากห้องแย้ก็บอกคุณหมอว่า เขาคงไม่ดีพอสำหรับตัวเองหรอก
มันไม่ได้เป็นการว่าเราเก็บเสื้อผ้าแล้วออกมาเลย
คือแย้เก็บแค่ของบางบางส่วนเฉยๆเพราะแน่นอนว่าไม่มีทางเก็บได้หมดอยู่แล้วสำหรับตัวแย้เองแย้ก็เก็บของแค่บางส่วนเฉยๆแล้วแย้ก็ออกไป
วินาทีนั้นคุณหมอว่าไงบ้างอะคะแย้
คุณหมอมองหน้าอย่างเดียวไม่พูดอะไรค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรเพราะว่าคุณหมอก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวเราก็กลับมา เพราะว่า อืมเพราะว่าแย้แย้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะยอมแล้วก็เชื่อฟังเขามาตลอดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยตั้งแต่วันคืนวันที่สิบหกเมษายน และ วันที่ยี่สิบเมษายนคือวันเกิดแย้ มันเป็นวันเกิดที่แบบ มันเป็นวันเกิดที่ ที่มันเศร้ามากอ่ะคือเราเราก็คิดว่า เราก็คิดว่า มันต้องมีเซอร์ไพรส์ป่ะว่าแบบเออเราหายไปจากเราหายไปจากบ้าน เราหายไปจากหมอมาตั้งแบบ สี่วัน บล็อกไลน์ยะก็ไม่ได้บล็อกโทรศัพท์ยะก็ไม่ได้ไม่ได้บล็อกคือแบบพร้อมที่จะแบบ พร้อมที่จะให้เขาติดต่ออยากให้เขางอบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสี่วันอะคือยะก็คือถามว่าสี่วันนั้นแบบยะเครียดมากยะแบบทำไม ทำไม ทำไมเขาไม่ไม่เป็นห่วงเราเลยหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นตายร้ายดียังไง แล้วนึกภาพดิว่าตอนเที่ยงคืนที่แกขับรถออกไปแบบ แบบเสียใจอ่ะเขาควรจะต้องเป็นห่วงอ่ะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเราไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าแย้มีออฟฟิศซึ่งเป็นออฟฟิศประจำ แต่ก็ไม่ไม่มีการติดต่อไม่ไม่มีอะไรเลยแล้ววันที่ยี่สิบเมษาก็แน่นอนแต่ผู้หญิงคนนึงอ่ะเพิ่งแต่งงานใช่ป่ะ มันก็มีความหวังไงว่ามันก็มีความหวังว่าแบบ ว่าเขาจะมาแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเซอร์ไพรส์ตัวเอง มันก็คือเซอร์ไพรส์ตัวเองก็คือไม่มีอะไรเลย แล้วหลังจากวันที่ยี่สิบเมษายนซึ่งแย้คิดว่ามันคือวันเกิดแย้แล้วมันเป็นวันที่สำคัญแล้วทุกวันเกิดแย้มันคืออยู่ด้วยกันมาตลอดเก้าปี เออมันอยู่ด้วยกันมาเก้าปีจริงๆ
ทุกวันนี้เขาคุณหมอได้ติดต่อมาบ้างไหมฮะแย
ได้พูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันบ้างไหมคะ
ค่ะก็คือหลังจากวันที่ยี่สิบเมษายนเนี่ยแย้ก็ตัดสินใจตัวแย้เองแล้ว แย้ตัดสินใจตัวแย้เองว่าโอเคแย้คงต้องออกจากชีวิต ผู้ชายคนนี้แล้วแหละเพราะว่า ชีวิตคู่อ่ะมันมันน่าจะเป็นห่วงกันมากกว่านี้ไงอืมบอกแย้ก็แย้ก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกโอ้โห ทำไม ทำไมไม่มีตามไม่มีอะไรเลยมันแปลกค่ะแย้ก็เลยโอเคแย้ก็คิดว่าเราออกดีกว่านะคะแล้วแย้ก็ตัดสินใจโอเคเริ่มต้นใหม่แล้วตั้งปณิธานแล้วว่าเราจะไม่กลับไป จนวันที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเมษายนแย้ไม่แน่ใจวันนะคะ อ่าตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่แย้ยังไม่ทราบแล้วคุณพ่อคุณแม่แย้กลับมาจากต่างประเทศพอดีแย้ไม่อยากจะคุยทางโทรศัพท์ค่ะแย้ก็เลยอ่ะมาเจอตัวนัดกินข้าวแล้วก็คุยว่าเนี่ย แย้เลิกกับคุณหมอแล้วนะซึ่งคุณพ่อคุณแม่แย้ก็ไม่ขัดอะไรเพราะเราก็อธิบายเหตุผลต่างๆให้เขาฟังเขาก็โอเคเข้าใจ แล้วแย้ก็ดีลีทหมอออกจากกลุ่มครอบครัวของแย้ พอดีลีทปุ๊บไม่นานค่ะเขาก็ได้ไลน์หาคุณพ่อคุณแม่ว่า แบบอยากจะให้มาทำความเข้าใจกันนู่นนี่แล้วเขาก็ บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบถ้าจะจบก็คือจะจบกันด้วยดี จะไม่มีการมาดิสเครดิตหรืออะไรกันแย้ก็แน่นอนว่ามันก็เป็นคือก็อยากจบกันด้วยดีอยู่แล้วอะทุกคนนะคะไม่มีใครอยากสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นค่ะ แล้ว แย้เราสักพักหนึ่งเขาก็โทรหาแย้ มาง้อ บอกว่าทำไมต้องเลิกกันมาขอคืนดี แต่แย้เหมือนกับ มันมันกลับไปไม่ได้แล้วอะแย้คิดว่าแย้ตัดสินใจถูกแล้วที่แย้ถอยออกมา แย้ก็เลยปฏิเสธไปว่าจะไม่ไม่คืนดีค่ะ แล้วก็จบแค่ตรงนั้น แล้วหมอก็ไลน์บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าก็คือจบแล้วก็คุณพ่อ
เรื่องผู้ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีโอกาสได้เป็นกาวใจให้กันบ้างไหม
อ่าทางคุณไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยเพราะปกติทางคุณพ่อคุณแม่ของแย้เนี่ยจะไม่ค่อยมามายุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกๆอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าเราก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับคนนี้
แบบ
ไม่ค่อยอยากจะแต่งงานจริงๆยอมรับว่าเคยบอกเคยบอกเลิกคุณหมอก่อนแต่งงาน
แล้วเรื่องคลิปเรื่องอะไรที่บอกว่าคุณหมอเอาคลิปมาขู่อะไรนั่นเป็นเรื่องจริงไหม
อันนั้นไม่ใช่คลิปโปนะคะหลายคนจะเข้าใจว่าเป็นคลิปโปหรือเปล่าหรือคลิปอะไรแต่จริงๆเป็นคลิปขอแต่งงานคือเรื่องของเรื่องคือวันก่อนที่คุณหมอจะปล่อยคลิปขอแต่งงาน แย้เนี่ยได้บอกเลิกคุณหมอไปว่า ไม่ไม่พร้อมอ่ะไม่ ไม่ยังไม่อยากแต่งงานเลยรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมนะคะก็บอกคุณหมอไปแบบนี้ แต่ว่าคุณหมอก็วันรุ่งขึ้นเขาก็เขาก็อธิบายแหละเขาก็มีเหตุผลว่าเออว่าทำไมอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่ต้องแต่งนะนู่นนี่เราก็หรออืม แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ปล่อยคลิปวิดีโอขอแต่งงานเลยค่ะก็เลยแยะก็เลยอืมโอเค
เรื่องสินสมรสเรื่องอะไรไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
เรื่องสินสอด
เรื่องสินสอดนะที่มีข่าวว่าได้ไม่ครบบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
สินสมรส อ่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไรไม่เกี่ยวข้องกับการเลิกกันในครั้งนี้เลยค่ะก็คือใน เรื่องสินสอดก็ตอนนี้ก็เป็นประเด็นสังคมอีกว่าแย้หน้าเงิน แย้หน้าเงินแย้พอได้สินสอดปุ๊บแย้ก็ ออกมาเลยแต่งงานได้แค่สามเดือนอย่าพุ่งตรงนะคะคนคบกันมา แปดเก้า ปีเนี่ยมันมัน มันคงไม่สามารถจะเฟกกันได้ขนาดนั้นนะคะส่วนเรื่องสินสอดที่มีข่าวไปว่าร้อยกว่าล้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแย้ขอแบ่งเป็นสองอย่าง ไอตัวร้อยล้านเนี่ยก็คือโรงพยาบาลและเรือนหอนะคะตรงเนี้ยเป็นทรัพย์สินของคุณหมอแต่เพียงผู้เดียวเป็นชื่อคุณหมอนพรัตน์ แล้วก็ไม่ใช่สินสมรสด้วยค่ะก็คือก็คือของคุณหมอส่วนพวกรถยนต์ต่างๆที่คุณหมอมีรถหรูก็คือของคุณหมอทั้งหมดไม่มีชื่อแย้ค่ะ แล้วก็มาที่สินสอดสามสิบล้าน ตรงนี้ค่ะแย้ ต้องขอประทานอภัยสื่อมวลชนแล้วก็สังคมแล้วก็ทุกคนมากๆเลยนะคะเพราะว่า ตอนที่มีพิธีมั่นแย้ได้ให้สัมภาษณ์ไปพร้อมกับคุณหมอในเรื่องของสินสอดว่า ทั้งหมดมูลค่าสามสิบล้าน แต่จริงๆแล้ว แย้ไม่ได้อะไร นะคะนอกจาก แหวนเพชรซึ่งคืนไปแล้วต่างหูเพชรซึ่งยังอยู่ที่บ้านคุณหมอ แล้วก็กำไลเพชรที่ยังอยู่กับตัวแย้อยู่ดังนั้น ตัวสินสอดเนี่ยก็คือแย้ไม่ได้อะไรเลยแย้อยากจะให้ทุกคนได้ทราบว่าแย้ไม่ได้อะไรจากตรงนี้แต่แย้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหตุผลในการเลิกกันเนื่องจากว่าเรื่องสินสอดก่อนที่จะเข้าพิธีมั่นแย้ได้คุยกับคุณหมอแล้วก็มีการตกลงกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณหมอรู้สึกว่าอยากจะให้สมเกียรติสมฐานะของแย้ อยากจะแบบเหมือนกับให้ให้การแต่งงานครั้งนี้ดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูดีสำหรับตัวแย้และครอบครัวแย้ แย้ก็เลยได้โอเคเคารพการตัดสินใจแล้วก็เชื่อฟังคุณหมออยู่แล้ว อ่าฮะแล้วทางทางคุณพ่อคุณแม่แย้ก็ไม่ขัดอยู่แล้วว่าถ้าจะเอาทั้งเงินสดเอาทั้งทองหรืออะไรวันนั้นเนี่ย คืนไปเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รู้ว่านี่คือชีวิตคู่แล้วแย้เองก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าจะต้องเอาเงินมาทำไมเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือชีวิตคู่อยู่ดีก็คือแย้ก็ต้องอยู่กับคุณหมอไปชั่วชีวิตอยู่ดีดังนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรว่าที่จะต้องเอาสินสอดมาทำอะไรดังนั้นแย้ก็เลยไม่เอาสักอย่างค่ะ
บอกว่าจริงๆแล้วที่ไม่อยากแต่งงานคือ ว่าเราเราสองบ้านคุณหมอไม่ค่อย happy กันเท่าไหร่
อ๋อ เรื่องเรื่องแย้กับทางครอบครัวคุณหมอใช่ไหมคะ
ที่ว่าต้องมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วแบบ
ถูกบีบบังคับอะไรมากไปหรือเปล่าในการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้อย่าง
จริงๆเขาก็ไม่ได้บีบบังคับอะไรนะคะแล้วก็แย้ขอยืนยันด้วยว่าแย้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับครอบครัวของคุณหมอนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
หลังจากนี้วางแผนอนาคตของตัวเองไว้ยังไงให้กับเรื่องของคุณหมอ
<laughs> ตอนนี้วางแต่ตัวเองค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเราเราก็เดินออกมาได้ได้มากพอสมควรแล้วแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำงานการที่เราได้ได้มีอิสระในในความคิดการตัดสินใจอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีความสุขกับการที่ได้ดูแลครอบครัวอยู่ค่ะ
แต่คนมองว่าเหมือนว่าเหมือนจริง
แต่ที่คุณหมอ
ๆ มันคบกันมานานแล้วพอมาแต่งแล้วมัน
อืม
ระยะเวลามันสั้นจริงๆเกิดอะไรขึ้น
มันสั้น
เข้าใจ
มันแตกต่างกันยังไงอะไร
จริงๆก็ก็ยอมรับว่าแย้เนี่ย ไม่ได้อยากไม่ได้อยากจะแต่งงานแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ในขณะเดียวกันด้วยความรัก ด้วยความรักมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเออเราเรารักเขานี่เรารักเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างได้คือตอนเนี้ยแย้กำลังมีความสุขกับการทำงานมากส่วนคุณหมออายุสี่สิบสี่ซึ่งคุณหมอแน่นอนว่าเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจคุณหมอว่าเขาก็ต้องอยากอยากแต่งงานแล้วอยากมีลูกแล้วเดี๋ยวใช้ไม่ทันเราก็โอเคเราก็เชื่อฟังแล้วก็เคารพการตัดสินใจของคุณหมอทั้งหมดนะคะแล้วยาก็โอเคยาก็แน่นอนว่าเราเองก็อยากมีลูกเหมือนกัน
นับนับ
แล้วไม่คิดจะให้โอกาสแบบ
แล้วมันมีปัญหาอะไร
นับจากนี้ถ้าเกิดคุณหมอ
เจรจา
อะพอมา
มาง้อ
กัน
อยู่ร่วม
แบบจริงๆ
ต่อไหม
กัน
จังๆคิดยังไงครับ
เดี๋ยว เอาเอายังไง
เพราะมัน
ง้อมาหมอ
ถ้าง้อเหรอคะ แย้คิดว่าแย้ไม่กลับไปค่ะเพราะว่าแย้แย้เจ็บมากนะคะตั้งแต่ วันที่แย้ออกมาจากบ้านเขาแย้เจ็บแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ คือแย้รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอะถ้าเราถ้าเราออกกันมาแล้วอะเราเลิกจากกันอะ เราก็ควรจบกันด้วยดีอะอืมแต่ว่ามันก็มันก็มีหลายกระแสที่ที่ ที่มีการโพสต์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างประเด็น
แต่ ที่ออกมาก่อนหน้านี้เขาบอกพี่แย้บอกว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนทาส คำพูดคำนั้น
โอเค เรื่องเรื่องทาสนะคะคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมันอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะยังไม่ได้พูดถึงขั้นว่าตัวเองเป็นทาสหรอกเพราะว่าแน่นอนว่าทาสมันก็ไม่มีมานานแล้วนะคะแล้วก็ทางคือเรียกว่าเหมือนกับเหมือนกับเวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเรา ทำงานก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อยบางทีเรากลับไปบ้านเราก็อยากจะผ่อนคลายอยากจะรีแลกซ์ แต่พอกลับไปที่บ้านเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เราก็ต้องแบบ มันก็ต้องอาจต้องมามาดูแลมาเอาใจอีกมากมายอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันเหนื่อย
แย่ได้อ่านที่คุณหมอเขาโพสไอจีล่าสุด
อันอันไหนอะคะ
ล่าสุดที่เมื่อคืนที่
ให้เคลียร์กัน
ที่อยากเขายังอยากให้มาเคลียร์กัน
อยากให้เคลียร์ก่อนที่จะมาแถลง อยากปรับความเข้าใจ
ปรับความเข้าใจก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แย้คิดว่าไม่ต้องไม่ไม่มีอะไรต้องเคลียร์นะคะเพราะแย้ก็เคลียร์ตัวเองแล้วเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาแย้มีเวลาได้ทบทวนตัวเองเยอะ นะคะได้ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้ฟังอะไรหลายๆอย่างจากคนรอบข้างมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าแย้ตัดสินใจถูกแล้วที่แย้ออกมาถึงแม้ว่าจะออกมาโดยที่ ไม่ได้อะไรมาเลยก็ตามแต่แต่ว่าทุกวันนี้แย้ก็ยังเคารพ แล้วก็ยังรักคุณหมออยู่เหมือนเดิมค่ะ
อย่างในอินสตาแกรมคุณหมอมีการเขียนว่าเหมือนมีการนอกใจกันเกิดขึ้น แล้วยังมีคนมาแฉที่ว่าตอนที่เราไปเกาหลีมีผู้ชายไปด้วยอะไรอย่างนี้
อ่าก็คือเรื่องนอกใจเรื่องมือที่สามไม่มีแน่นอนส่วนเรื่องไปเกาหลีนี่แยยกขยงคนไปกันเยอะมากก็คือมีคุณพ่อคุณแม่มีน้องชายมีแฟนน้องชายด้วยนะคะแล้วก็มีทีมงานของแย้ซึ่งก็มีผู้ชายนะคะแต่ว่าไม่มีแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วฝ่ายฝ่ายผู้ชายอะค่ะเขามี มีใคร
ฝ่ายคุณหมอไม่มีค่ะ
คือเราคิดว่าเขาไม่มี
ไม่มีแน่นอนค่ะ
อืม
แต่
แย้เสียใจแบบ มันเหมือนกับมันคือ แย้ตอนนี้อายุยี่สิบเก้าใช่ป่ะ แล้วคืออารมณ์มันเหมือนกับเราคบเราอยู่กับเขามามาเก้าปีอ่ะมันก็คืออ่ะพูดง่ายๆก็คือมันคือสิบปี แล้วสิบปีอ่ะพี่มัน มันมีอะไรที่มันมันอยู่ด้วยกันมาแบบเยอะ เราก็จะไม่โทษเขาว่าว่าเขา คือแน่นอนคนเราทุกคนมีข้อเสีย แล้วแย้ก็ยอมรับว่าแย้ก็แย้ก็ผิดเองที่เราแบบ เราก็คิดว่าความรักมันมันทำให้ทุกอย่างมัน มันผ่านมาได้อะแล้วสิบปีอะคือสิบปีที่เราอยู่ตรงเนี้ย ภาพไหนมันก็คือหมออะมันหันไปทางไหนมันก็คือหมอหมดเลยอะเรายังไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งอะเหมือนเราต้องมา เราต้องมาพูด เรามาอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวอะ ทั้งๆที่แบบเมื่อเมื่อสามเดือนที่แล้วอะ เมื่อสามเดือนที่แล้วมันก็ มันก็ยังอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเที่ยวแล้วเราก็ตัดสินใจออกจากบ้านมา
อืม ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันมันดูว่า
หรือว่าในช่วงระหว่างแต่งงานมันมีปัญหา
มันเกิด
ขัดใจหรือว่าอะไรกันไม่ได้
คือมันดูจริงๆแล้วมันควรจะเป็นเรื่องที่เคลียร์ได้แต่ว่ามันกลายเป็นปัญหาหลักที่เราเอามาบอกว่าเราจะหย่าเพราะว่าเขาไม่ให้เราเที่ยวไง
มันอย่างที่แย้บอกไปนะคะแย้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเรื่องเที่ยวเลยเพราะแย้ก็ไม่ได้เที่ยวเพราะแย้ก็ทำงานแล้วก็มีความสุข
ใช่แต่ว่าแต่ว่าวันนั้นที่เราบอกว่าเราเราเรา
มันเป็นจุด
เหมือนเราตัดสินใจ
ไปเที่ยวมาแล้วก็ติดต่อหมอไม่ได้พอกลับไปหมอเขาก็
จุดแตกหัก
มาหมอเขาก็
ค่ะ
ว่าอะไร
ว่าเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหมอต้องมาว่าเราแล้วเราก็ออกมามันมันมันเป็นแค่เรื่องเที่ยวจริงๆ ใช่ไหมหรือว่ามัน
สำหรับสำหรับแย้มันไม่ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอกไปว่าแย้เคยบอกเลิกกับคุณหมอแล้ว แล้วก็ไม่สำเร็จแล้วเอาจริงก็คือก่อนที่จะมีพิธีมั่นวันที่สิบเจ็ดมกราแย้ก็บอกเลิกคุณหมอแล้วแต่แย้ก็ยอมรับว่าคือมันก็ยังรักอ่ะ มันมันก็ยังรักอยู่อะแล้วพอเขาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็แบบเราก็เราก็ใจอ่อนอยู่แล้ว ก็อย่างที่เราเห็นในสื่อว่าเวลาคุณหมอพูดอะไร เราก็จะรู้สึกแบบอยากจะคอยตามทุกอย่าง ซึ่งแย้ก็แย้ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอด
แต่คนมอง
แต่พอมาใช้
แสดงว่า
ว่าเหมือนแบบว่าเราคบมาเก้าปีแล้วทำไมกับแค่เรื่องแค่นี้ทำไมเรายังทนทน
ชีวิตร่วมกันแล้วมัน
มันเป็นเรื่องสะสม
ไม่ได้
มันเป็นเรื่องสะสมค่ะ อย่างที่แย้บอกเรื่องทัศนคติ แต่ในเรื่องทัศนคติแย้ไม่อยากจะแจกแจงว่าเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะส่วนตัวมาก
นอกจากทัศนคติอายุที่ต่างกันมีส่วน
ๆแย้คิดว่าอายุอายุไม่เกี่ยวนะคะแย้คิดว่าหลักๆเลยคือทัศนคติงานและไลฟ์สไตล์เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าแย้ทำธุรกิจ ซึ่งมันต้องอยู่นอกบ้าน ส่วนคุณหมอ enjoy อยู่ในบ้านมาก คุณหมอจะเป็นคนชอบดูหนัง จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาที่เขามีความสุขอยู่ในบ้าน แต่ตัวแย้เองเนี่ย แบดแย้ก็ไม่เล่น ฟิตเนสแย้ก็ไม่ได้เล่น หนังแย้ก็ดูไม่ได้ คือเหมือนกับมันไม่มันไม่ตรงกันหลายอย่าง
แปลว่าอยู่
คือเก้าคือเก้าปีเนี่ยที่คบกันคือต้องรู้สิว่าแต่ละคนเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นยังไง
เราอยู่ด้วยกัน
แย้รู้
ว่าพอมาใช้ร่วมชีวิตร่วมกันจริงๆแล้วมันมัน
เออแล้วทำไมแล้ว แล้วทำไมคิดว่าพอพอมันมาใช้ชีวิต
มันอึดอัดหรือมันอะไรเกิด
แย้
ร่วมกันหรือ
ขึ้น
รู้
ยังไงมันก็ต้องรู้ว่าคนเนี้ยไลฟ์ไลฟ์สไตล์เป็นอย่างนี้อีกคนนึงเป็นไลฟ์สไตล์อย่างนี้แล้วทำไมถึง
ถึง
ถึง
พอมา
ตัดสินใจ
เออ
จริงๆ
แต่ง
ยังไง
แล้วมัน
แย้รู้มาตลอด และแย้ก็เปลี่ยนตัวเองมาตลอด และแย้ก็ทำใจรับกับมันมาตลอด แย้ไม่เคยมี moment ที่จะไปฟุ้งฟิ้งกับหมอหรือทานข้าวนอกบ้านหรืออะไรเลย แย้ก็เคยชวนทุกทั้งทั้งคู่
มันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วทำไมยังแบบ
ยัง
อืมมันยังเหมือนแบบเออมันถึงขนาดนี้อ่ะ
อยู่มาได้ตั้งเก้าปีคบมาตั้งเก้าปีก่อนแต่ง
มีไหมคะที่หมอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพี่แย้บ้างอะไรเงี้ย
อันนี้แย้อยากให้ลองถามคุณหมอมากกว่าค่ะ เพราะว่าแย้ก็ตอบแทนเขาไม่ได้ค่ะ
คือง่ายๆมันเป็นความอึดอัดใจสะสมอย่างเงี้ยเหรอ
สิ่งที่เราเห็นนะครับว่าคุณหมอเขา เปลี่ยนแปลงหาเราหรือเปล่า หรือเราเปลี่ยนแปลงหาคุณหมอมากเกินไป
ถ้าแย้ในในส่วนของหมอเนี่ยให้ให้คุณหมอเขาเขาได้พูดละกันค่ะ แต่ว่าในส่วนของแย้เนี่ยแย้ก็เปลี่ยนตัวเองเยอะนะคะ จริงๆแย้ก็เป็นคนที่ ที่สนุกสนานตลกโปกฮาบางทีก็มีพูดทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแย้ก็แบบแย้ก็ทำให้เขาทุกอย่าง แล้วปกติแย้จะเป็นคนที่ไม่ได้ขึ้นมา take care ใครเท่าไหร่ เพราะว่าลำพังชีวิตตัวเองก็เหนื่อยอยู่แล้ว ไหนจะแต่งหน้าไหนจะนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ คือ คือหลายคนจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำก็ไม่ต้องแต่งหน้าสิ ไม่แต่งหน้าก็ไม่มีใครจำแย้ได้ หรืออะไรมันคืองานของเราอะแล้วคือการแต่งแต่งหน้าแต่งตัวนู่นนี่นั่นมันใช้เวลาเยอะมาก แล้วเราก็เราก็ต้องมาดูแลอะไรเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเคยอธิบายให้หมอฟังไหมคะว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยชีวิตเราเป็นแบบเนี้ยให้เขาเข้าใจเราอะ
เคยอธิบายค่ะ แล้วจริง ๆก็
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็เขาก็เข้าใจ เขาก็เขาก็เข้าใจว่าเออเออเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่ว่า
ทำไมเรา
แต่
แต่พอมาแต่งแล้วอยู่ด้วยกันกลับ
เออแล้วมันคือยังไงเขาเข้าใจแต่ทำไมมัน
จริง ๆมันก็ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วค่ะ
จริงๆการเป็น working woman เลยมันมีส่วนทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา
ยอมรับค่ะ เพราะว่าคนที่เป็น working woman เนี่ย ก็คือคนที่เป็นช้างเท้าหน้า ซึ่งตอนนี้มันเหมือนกับทางแย้และคุณหมออ่ะ เป็นช้างเท้าหน้า เพียงแต่มีช้างตัวหนึ่งซึ่งคือแย้ เป็นช้างตัวที่ พยายามที่จะเป็นเท้าหลัง แต่ไม่สำเร็จ ค่ะ
อย่าชัดเจนขนาดนี้แล้วถ้าคือไม่มีโอกาสคืนดี
ไม่มีไม่มีแน่นอนใช่ไหมคะ
ศูนย์เลยใช่ไหมฮะ
คือเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ แย้ไม่กล้าตอบตอนนี้จริงๆ เพราะว่า
เราเคยกลับมามองตัวเองไหมว่าเราก็มีส่วนผิด เพราะว่าเท่าที่ฟังดูมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น แต่ว่าเก้าปีที่ผ่านมามันกลับ เราไม่เราไม่ได้หันกลับมามองตัวเอง
ค่ะ แย้ยอมรับว่าแย้แย้ขอรับความผิดทั้งหมดไว้ดีกว่าว่า แย้เนี่ยไม่คู่ควร แล้วก็ไม่เหมาะสมกับคุณหมอจริงๆนะคะ
ย้อนกลับไปอยากแต่งงานกับหมออยู่ไหมคะ
แต่มันมี
ย้อนกลับไปอยากแต่งงาน
อืม
ถ้ามีวันนี้ ถ้ามีวันนี้แย้คงไม่อยากแล้วค่ะ คงกลัวกลัวมากแล้วอะกลัวจริงๆ
แย้ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตอน
ขอถามนิดนึงมันมีประเด็นมันมีประเด็นข่าวว่าที่เลิกกันครั้งเนี้ยเพราะว่ามันจะมีโปรโมทสินค้าอะไรเงี้ยแบบว่า
เลิกกันสร้างกระแส
อืมกลายเป็นว่าสร้างกระแส
เพื่อสร้างกระแสอะไรเงี้ยคือ
เหมือนเอาเรื่องเนี้ยมาเป็นการสร้างกระแส
มา เหมือนแบบเคสของดาราที่ผ่านมาอะไร
อืม
มีแบบพาให้แย้จุดธูปสาบงสาบานอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยอืม ใช่ จริงมันมี
จุดธูป
ไม่เป็นไรฮะวางไว้เลยวางไว้เลยวางไว้
ข่าวมันมีกระแสมันมี
เอาวางไว้
เลยวางไว้เลย
อะไรเงี้ย
วางไว้เลย
ว่าแบบอยู่ดีมันแบบ
หลายคนมองว่าเป็นการสร้างกระแสเพื่อจะโปรโมท
สร้างกระแส
อืมเพื่อโปรโมท
สินค้าหรือ
เหมือน
อะไร
สร้างอะไรสัก
เคส
สักอย่างหนึ่ง
อย่าง
ใช
นิวเคลียร์
่
อ๋อ
เหมือนเคสหลายๆเคส
โอเคก็ก็คือตอนมันจะมีอันหนึ่งที่เป็นจอดำของแย้ อันนั้นอ่ะเป็นโปรโมทกิจกรรม ซึ่งซึ่งแน่นอนว่าแคปชั่นของเซเลบทุกคนที่ลงเนี่ยก็คือตรงกัน อันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อดราม่านะคะ แต่เรื่องอื่นเป็นความจริงทั้งหมดไม่เกี่ยวกับการโปรโมทค่ะ
แต่การเลิกกันครั้งนี้ไม่ใช่การโปรโมทผลิตภัณฑ์หรือสินค้า
โปรโมท
เออหรืออะไรยังไงของทั้งคู่
ไม่มีค่ะ ไม่
ไม่ได้จับมือกันเพื่อจะมาโปรโมทใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คนมองว่าแบบ
เรื่องนี้เรื่องนี้มัน sensitive มากมัน เราก็ผู้หญิงคนนึงอะแล้วสังคมไทยก็รู้กันอยู่ว่าแบบ ถ้าแต่งแต่งงานแล้วก็คือแต่งงานแล้วอะเรานึกภาพอนาคตสมมุติว่าถ้าเราคิดจะมีสามีหรือใครสักคนอีก ก็คงจะไม่ค่อยมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้ว
ถ้าสมมติผ่านไปเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งกลับมาดีกันคนจะมองว่าแบบเหมือนเฮ้ยเราโปรโมทหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราจะ
อืม เมื่อกี้บอกว่าอนาคตไม่แน่อาจจะเออ
เอออนาคตไม่แน่อะไรเงี้ย
อย่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องน่าอายมากกว่า มันถ้าแย้กล้าทำอย่างนั้นได้นะแย้แย้ทุเรศตัวเองอะเออแย้ไม่ไหว
อ่ะแย้จ๋าตอนตอนนี้ถ้าเกิดคุณหมอดูอยู่แย้มีอะไรอยากจะพูดถึงคุณหมอกับฝากไปหาคุณหมอไหมฮะ
ก็อยากจะฝากถึงคุณหมอนะคะว่าก็ขอบคุณมากตลอด แปดเก้าปีที่ผ่านมา ก็สั่งสอนแย้ให้ให้แย้ได้เข้มแข็ง ได้ให้แย้ได้ดูแลตัวเองได้ อย่างที่อย่างที่ พี่หมอเคยบอกว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยพี่หมอไม่อยู่ แล้วเขามีลูก แย้ก็จะต้องเข้มแข็งแล้วก็ดูแลลูกเขาให้ได้ ซึ่งทุกวันนี้แย้ก็ได้รับคำสั่งสอนจากพี่หมอมาเยอะนะคะ แล้วก็อยากจะให้เก็บแต่ความทรงจำดีๆ เก็บแต่เรื่องราวดีๆ ซึ่งมันผ่านมาเยอะ มันผ่านมาเยอะค่ะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้จดทะเบียนหย่าใช่ไหมคะ
แย้ไม่ได้จดทะเบียนตั้งแต่ต้นค่ะ
การแต่งงานครั้งนี้ให้บทเรียนอะไร
บทเรียนเหรอ บทเรียนของแย้ก็คือ คือความรักไม่ใช่ทุกอย่าง แต่งชีวิตคู่อ่ะมันมีองค์ประกอบเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครที่แบบตัดสินใจหุนหันพลันแล่นแป๊บๆแล้วแต่งงานแย้ขอบอกเลยว่า ช่วยกันถอยหลังคนละก้าว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ของแย้เต็มๆเลยก็คือ ถ้าเราต้องเปลี่ยนตัวเองมากๆเพื่อใครสักคนแล้วอะสุดท้ายวันหนึ่งเราก็ทนไม่ได้อยู่ดี เราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองอยู่ดี
เข็ดกับการแต่งงานไหมคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
เข็ดกับการแต่งงานไหมคะ
เคส มันมันเหมือนกับ คือเอาจริงถ้าถ้าแยไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยหรือมีคนรู้จักอ่ะแยก็อาจจะ โอเคกว่านี้นะคะเพราะแต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยด้วยความที่มันมีกระแสสังคม ด้วยความที่มันมีกระแสสังคมมากเลยอ่ะในโซเชียลแล้วแบบเหมือนมาดูถูกเราว่าเราเกาะหมอกินอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบมันมันมันเสียใจอ่ะทำไมอ่ะทำไมผู้ผู้หญิงคนเราจะจะหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้หรอเพราะว่าตั้งแต่ต้นเลยนะคะแย้ไม่ คือหมอคุณหมอจะสอนแย้ตลอดว่าให้ดูแลตัวเองให้ได้และแย้ก็ทำมาตลอด ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เรื่องดูแลตัวเองทั่วไปรวมไปถึงเรื่องเงินด้วยต่างๆซึ่งแย้ก็ไม่เคยขอหมอเลยนะคะ
โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอโทษนะพี่ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกันเร็วขนาดนี้